มาที่คำถามแรกนะคะ วันแรกที่ย้ายเข้าหอจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนิดหน่อยเหมือนกันเลยค่ะคิดถึงหมา
คำถามต่อไปนะคะ อาหารที่เห็นแล้วคิดถึงบ้านมากที่สุดคืออะไรคะ
ไข่เจียวค่ะเพราะว่าคิดถึงฝีมือพ่อ
อ๋อฝีมือพ่อพ่อทำอร่อยแน่เลยนะคะ
อืม
อร่อยมาก
เคยหมดไฟกับการเรียนบ้างไหมคะ
เคยนะคะก็คือแบบบางวันก็เหนื่อยค่ะบางวันก็ท้อเหมือนกันอยากเก็บของกลับบ้าน
อ๋อ
ชีวิตคนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิดค่ะ
ไป hang out กับเพื่อนบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วมีร้านอะไรแนะนำไหมคะถ้าแบบ
ก็ซีมากค่ะ
มอสซิกมาอุ๊ยร้านนี้ดังนะคะแบบสามทุ่มโต๊ะก็เต็มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำถามคาใจค่ะ
วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องเด็กต่างจังหวัดที่ต้องมาเรียนไกลบ้าน
มาแบบเหงาๆ บางคนอยู่คนเดียวไม่ได้เลย
คือมันไม่ง่ายเลยนะทั้งต้องเรียนดูแลตัวเองไหนจะคิดถึงบ้านอีก
วันนี้เราเลยจะมาชวนกันตอบคำถามเด็ดๆ ให้เคลียร์ใจกัน คลิปนี้เพื่อคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่คำถามแรกเลยค่ะ
มาที่คำถามแรกนะคะ วันแรกที่ย้ายเข้าหอจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมคะ
จำได้ค่ะตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนิดหน่อยแต่พอแบบอยู่ไปนานๆมันก็คิดถึงบ้านเหมือนเดิม
หญิงล่ะคะรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ รู้สึกเสียใจมาวันแรกแบบน้อยมากค่ะ ไม่มีความสุขคิดถึงบ้านมาก
อืมโอเคค่ะมาคำถามต่อไปนะคะคิดถึงบ้านบ่อยแค่ไหนคะ
อืม คิดถึงบ้านบ่อยแค่ไหน คิดถึงมากค่ะ บางวัน มาแรกๆก็คิดถึงทุกวันค่ะ หลังๆก็ เออ ค่อยๆคิดถึง
อืมค่ะ
ค่อยๆ
เนยล่ะคะคิดถึงบ่อยแค่ไหนคะ
เหมือนกันเลยค่ะคิดถึงหมา
เออคิดถึงหมาที่บ้านใช่ไหมคะโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะยากที่สุดของการอยู่คนเดียวคืออะไรคะ
ก็คือต้องช่วยตัวเองถือของหนักๆอะไรแบบนี้ค่ะไม่มีใครช่วย
แล้วหญิงล่ะคะ
ก็คือกินข้าวค่ะปกติอยู่ที่บ้านกินข้าวกับครอบครัวครอบครัวใหญ่ค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วมาอยู่คนเดียวมันเหงาๆค่ะ
อาจจะกินข้าวคนเดียวอาจจะเหงาใช่ไหมคะอ๋อเคยหมดไฟกับการเรียนบ้างไหมคะ
ค่ะ เคยนะคะก็คือแบบบางวันก็เหนื่อยค่ะบางวันก็ท้อเหมือนกันอยากเก็บของกลับบ้าน
อ๋อ เนยล่ะคะ
ก็เคยค่ะแต่ว่าก็ยังมีเพื่อนคอยให้กำลังใจ
อ๋อมีเพื่อนคอยให้กำลังใจโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะเพื่อนใหม่ในเมืองกับเพื่อนต่างจังหวัดต่างกันยังไงคะ
เออเพื่อนต่างจังหวัดก็คือแบบเหมือนสนิทใจกันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะอืมมีเรื่องอะไรพูดกันได้ทุกเรื่องเลยค่ะเพื่อนในเมืองก็คือแบบต้องแบบเข้าหากันใหม่ค่ะเริ่มใหม่
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะก็เลยยังไม่คุ้นเคย
ใช่ค่ะเพิ่งรู้จักกันค่ะ
โอเคค่ะแล้วเนยล่ะคะ
ไม่
ก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดกับในเมืองมันก็แตกต่างกัน
อาจจะต่างกันที่ไลฟ์ไลฟ์สไตล์นะคะโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะอาหารที่เห็นแล้วคิดถึงบ้านมากที่สุดคืออะไรคะ
ไข่เจียวค่ะเพราะว่าคิดถึงฝีมือพ่อ
อ๋อฝีมือพ่อพ่อทำอร่อยแน่เลยนะคะ
อืม
อร่อยมาก
หญิงล่ะคะ
ไข่เจียวเหมือนกันค่ะแม่ทำอร่อยมาก
โอ้แม่ก็ทำอร่อยเหมือนกัน
ค่ะ
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะวิธีประหยัดเงินตอนเรียนไกลบ้านมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เอ่อจะมีงบแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนค่ะซื้อของมาตุนไว้แล้วก็ทำกับข้าวกินเอง
อืม ค่ะพวกวัตถุดิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเนยล่ะคะ
เหมือนกันค่ะทำกับข้าวกินเองหุงข้าว
โอเคค่ะอาจจะใช้วิธีเหมือนกันหมดก็ก็คือการทำอาหารกินเองนะคะ
ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะเรียนมหาลัยต่างจากมปลายยังไงคะ
เอ่อเวลาเรียนก็ต่างกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ต่างกันค่ะอ่ามปลายก็คือจะมีกิจกรรมเยอะกว่ามหาลัยค่ะมหาลัยจะแบบเน้นเรียนไปทางใช้ชีวิตเลย
เนยล่ะคะ
ก็คือการใช้ชีวิตค่ะเรียน
อาจจะมปลายอาจจะแบบอยู่ที่บ้านกับครอบครัวแต่ว่ามหาลัยก็ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวนะคะก็เลยรู้สึกแตกต่างโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะเคยร้องไห้คนเดียวไหมคะ
ใช่ ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าอกหัก
อ๋อโอเคค่ะชีวิตวัยรุ่นนะคะโอ
ใช่
ก็
เคค่ะ
บ่อยเลยค่ะคิดถึงบ้านค่ะอยากกลับบ้านบางทีก็เหนื่อยกับการเรียนก็ร้องไห้ค่ะนอยค่ะ
อืม โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะคิดถึงพ่อแม่ตอนอยู่คนเดียวทำยังไงบ้างคะ
ก็โทรหาถามว่ากินข้าวยังทำอะไรอยู่ประมาณนี้
อืมเหมือนกันค่ะโทรหาครอบครัวถาม ทำกัน
ใช้วิธีการโทรหาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโทรหา
คำถามต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลาได้จะบอกอะไรกับตัวเองคะ
ก็ตั้งใจเรียนมากกว่านี้ ใส่ใจการเรียน ทำตัวเองให้ดี
แล้วหญิงล่ะคะ
ไม่ไม่ย้อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใช้ชีวิตดีอยู่แล้ว
อืมรู้สึกมีความสุขอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีความสุขกับปัจจุบันมาก
โอเคคำถามต่อไปนะคะ สิ่งที่ทำให้รู้ว่าเราโตขึ้นแล้ว
อืม คือการออกมาใช้ชีวิตคนเดียวค่ะ ก็คือเข้ารั้วมหาลัย
อืมรู้สึกว่าใช้ชีวิตคนเดียวเก่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กินข้าวคนเดียว อยู่คนเดียวนอนคนเดียว
แน่นะคะ
ก็ ทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียว ก็เหมือนเหมือนกัน
อืม เหมือนกันใช่ไหมคะโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะเวลาเครียดหาทางออกยังไงคะ
ก็ออกไปนั่งเล่นกับเพื่อนบ้าง คุยสนุกกันใช่
อาจจะเป็นการออกไปคุยกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
ใช่
แล้วหญิงล่ะคะ
เหมือนกันค่ะออกไปเล่นกับเพื่อนไม่งั้นก็ฟังเพลงที่ห้องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยผ่อนคลายตัวเอง
ทำให้ตัวเองผ่อนคลายใช่ไหมคะจะได้ไม่เครียดโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะเคยเกือบลาออกบ้างไหมคะ
ใช่ ไม่เคยนะคะ
อืม
ไม่คิดที่จะอยากลาออกเพราะว่าอยากทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชีวิตวัยนี้ก็มันต้องเรียนถูกปะตั้งใจเรียน
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะสิ่งที่ภูมิใจที่สุดหลังจากมาเรียนไกลบ้านคืออะไรคะ
ก็คือการใช้ชีวิตคนเดียว ดีที่สุด
อืมรู้สึกสนุกอาจจะสนุกบ้าง
สนุกค่ะ สนุกบ้างเจอเพื่อนเจอสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเหมือนกันค่ะ ได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้ใช้ชีวิต
อืมโอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะอยากบอกอะไรกับคนที่มาเรียนไกลบ้านบ้างคะ
อืม
ก็อยากให้ตั้งใจเรียนใช้ชีวิตตัวเองให้ดี ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุก แต่ว่าอย่าเกินเลยอะไรประมาณนี้
ค่ะ การใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิดค่ะ มันรู้สึกสบายใจมากกว่านะคะ การอยู่คนเดียว
โอเคค่ะ
ทำอะไรก็ทำจะไปไหนก็ไป รู้สึกดี happy
อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะการเออ
ไม่ต้องกลัวค่ะแบบมีความสุขมากค่ะ เดี๋ยวจะชินเองค่ะ ตอนแรกอาจจะไม่ชินเท่าไหร่ หลังๆอาจจะมีความสุขมาก happy
ใช่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหญิงเนยนะคะตอนนี้กำลังเรียนอยู่มหาลัยอะไรกันบ้างคะ
มหาลัยศรีปทุมค่ะเขต
มหาลัยศรีปทุม
ศรีปทุม
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะคะแล้วเอ่อมีอะไรอยากแนะนำน้องๆที่กำลังจะเข้ามาเรียนใหม่บ้างคะแบบประมาณว่ามหาลัยศรีปทุมขอนแก่นนี่แบบมีอะไรดีบ้างคะตอนนี้
อาจารย์เป็นกันเองค่ะเรียนก็ง่าย
อ๋อ
ห้องเรียนดีค่ะเย็นสบาย
เย็นฉ่ำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแบบโรงอาหารข้างล่างอะคะแบบมีกี่ร้านนะคะ
มีประมาณสี่สี่ร้านค่ะกับข้าวอร่อยสะอาดด้วยค่ะถูกได้
สามสี่ล้าน
อืม แล้วแบบเคยไปทานอาหารข้างนอกมหาลัยแบบตอนพักเที่ยงเบรกอะไรบ้างคะแบบชอบร้านข้างนอกแบบร้านอะไรบ้างคะพวกแบบ
เคยค่ะมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งค่ะชื่อว่าร้านกินกับไก่ค่ะ
กินกับไก่
เป็นร้านอาหารเกาหลี
อ๋อร้านอาหารเกาหลีราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคานักศึกษาเลยค่ะจับต้องได้หลักสิบค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราอยู่ไกลจากมหาลัยไหมคะ
ไม่ไกลเลยค่ะหน้ามอ
อ๋อหน้ามอเลยเหรอคะอ๋อแล้วเนยมีไหม
ค่ะ
มี
คะ
ก็มีค่ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแถวหออร่อยมากราคาแบบนักศึกษา
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยว อ๋อแสดงว่าแถบนี้แบบใกล้มหาลัยคือราคาแบบเป็นกันเอง
จับต้องได้ค่ะ
ย่อมเยา
โอเคค่ะแล้วแบบได้ยินข่าวว่าออกกำลังกายตอนเที่ยงนะคะแบบไปออกที่ไหนบ้าง
ใช่ค่ะอืมถ้าเวลาเครียดจะออกไปจะไปออกกำลังกายที่บึงแก่นค่ะ
แล้วแล้วเนยนะคะแบบเคยออกกำลังกายหรือว่าไปพักผ่อนอะไรที่ไหนบ้าง
ก็มีบึงทุ่งสร้างค่ะแต่ว่าส่วนมากไม่ได้ออกกำลังกายไปเดินเล่นนั่งเล่นอะไรแบบนี้
อ๋อไปเดินเล่นอาจจะเดินเล่นชิลๆกับเพื่อนโอเคค่ะแล้วเคยไป
ใช่
hang out กับเพื่อนบ้างไหมคะ
เคยค่ะบางโอกาสค่ะวันเกิดบ้างเอ่อจบโปรเจกต์บ้างหรือว่าแบบ
แสดงว่าแบบไม่ค่อยดื่มใช่ไหมอาจจะเป็นช่วงโอกาสพิเศษอะไรประมาณ
ใช่ค่ะไม่ค่อยดื่ม
แล้วไป hang out กับเพื่อนบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วมีร้านอะไรแนะนำไหมคะถ้าแบบ
ก็ซิกมากค่ะ
อ๋อซิกมาอุ๊ยร้านนี้ดังนะคะแบบสามทุ่มโต๊ะก็เต็มแล้วนะคะอันนี้เคยไปร้านไหนไหมคะ
จงเจริญค่ะ
อ๋อแบบแนวจีนๆนะโอ้
ใช่ค่ะ
feel ดีมากเลยค่ะแล้วแบบถ้าไป hang out แล้วแบบชอบไปคาเฟ่ไหมคะ
ชอบค่ะ
อืม
ส่วนมากถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะไปนั่งชิวๆอยู่คาเฟ่ค่ะไปคิดทบทวนเรื่องงานเรื่องอะไรบ้าง
อ๋ออาจจะเป็นสาวคาเฟ่กับสาว
ไปนั่ง
hang out นะคะอันนี้เคยชอบไปคาเฟ่ไหมคะ
ค่ะประมาณนั้น
ก็ไปบ้างค่ะ
อ๋อไปบ้างโอเค
แถวมอ
โอ้อ่ะคาเฟ่ขอนแก่นก็มีเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
แบบไลฟ์เอ่อสไตล์คาเฟ่แต่ก็จะแต่ละชอบไปแบบคาเฟ่แบบแนวยังไงคะแบบวินเทจหรือว่าแบบหวานๆหรือว่ามินิมอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ชอบแบบธรรมชาติอะ
อ๋อธรรมชาติแบบป่า
มีป่า
อย่างเช่นแบบป่ากลางเมืองใช่ไหม
ใช่
เคยไปไหมคะ
เคยค่ะ
อืมเคยไปป่ากลางเมือง
เคยค่ะ
แล้ว
ชอบสไตล์ธรรมชาติเหมือนกัน
ธรรมชาติโอเคแล้วคิดว่าแบบปิดเทอมแล้วแบบจะกลับบ้านไหมคะแบบหรือว่าจะอยู่ที่ขอนแก่นแบบทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าจะกลับไปหาพ่อแม่อะไรประมาณนี้
อือฮึ อ่าอันนี้คือจะกลับบ้านค่ะเพราะว่าบ้านทำธุรกิจอ่าต้องกลับไปช่วย
ออกกลับไปช่วยแล้วแล้วเนยล่ะ
ก็กลับบ้านเหมือนกันค่ะคิดถึงหมาคิดถึงหมาอีกแล้ว
คิดถึงหมาอีกแล้วนะคะก็
ค่ะ
นี่แหละค่ะแบบมาอยู่ไกลบ้านหรือว่าแบบต้องมาเรียนไกลๆเราก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะใช่ไหมคะแบบไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะที่ต้องแบบมาเรียนคนเดียวเดี๋ยวก็ได้ได้เจอเพื่อนใหม่อันนี้ก็เพิ่งรู้จักกันแบบตอนที่มาเรียนใช่ไหมคะแบบอืม
ใช่ค่ะ ค่ะรู้จักกันไม่นาน
ก็สนิทกันจนถึงแบบปีหนึ่งถึงปีสามนะคะอันนี้ขอโทษนะคะอยู่คณะอะไรคะ
ค่ะ
คณะบริหาร
เหมือนกันค่ะคณะ
บริหาร
เรียน
บริหารเหมือนกันค่ะ
ด้วยกัน
อ๋อสาขาอะไรคะ
การจัดการ
อ๋อการจัดการโอเคค่ะแล้วเรียนยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะจะว่ายากก็ไม่ยากเท่าไหร่
อืม
ไม่ยากเหมือนกันค่ะถ้าตั้งใจ
อาจารย์ค่ะอาจารย์สอนเข้าใจดีมาก
อ่าแล้วตอนนี้ก็ปีสามแล้วเคยคิดบ้างไหมคะว่าอยากจะไปฝึกงานที่ต่างจังหวัดแบบหรือว่าแบบอยากจะมาฝึกงานที่ขอนแก่น
คิดว่าอยากฝึกงานในขอนแก่นค่ะเพราะว่ามันสะดวกสบายมากกว่า
อืมจะได้ไม่ต้องแบบไปหาเช่าหอใหม่ตอนฝึกงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วหญิงอะค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันก็ให้มาจบที่นี่จนถึงรับปริญญาเลยเนาะไม่ต้องไปที่ไหนไกล
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะแล้วแบบมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆที่แบบเหมือนกลัวที่ต้องมาเรียนไกลบ้านแบบมาอยู่หอคนเดียวต้องมารู้จักเพื่อนใหม่หรือว่าแบบเออเกิดอาการแบบ homesick แบบโอ๊ยคิดถึงแม่แบบร้องไห้อะไรอยากบอกอะไรกับน้องๆไหมคะว่าแบบเออให้กำลังใจอะไรไหมคะ
ค่ะมาตอนแรกก็อาจจะรู้สึกแบบน้อยๆคิดถึงแม่บ้างค่ะเข้าใจได้ไม่เป็นไรแต่ว่านานๆไปมีเพื่อนมีสังคมใหม่ๆเดี๋ยวก็ชินเองค่ะการใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้แย่ค่ะมามาดูค่ะ
ค่ะก็อาจจะแบบพยายามแบบสามารถหาเพื่อนใหม่อะไรก็ได้ใช่ไหมคะแบบทำให้เราแบบ
ใช่ค่ะ มีที่ไปเยอะแยะอือหือ
สามารถ แล้วก็ขอนแก่นก็มีสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
ของกินหลากหลายเลยค่ะ
เนยก็อาจจะเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะอ๋อขอบคุณ
ใช่ ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ของเด็กต่างจังหวัดแบบพวกเรานะคะ
ใครที่กำลังรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าไม่ไหวเราอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว
ถ้าคลิปนี้โดนใจใครฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ บาย